สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ Tukta ถ่ายวิวใบไม้เปลี่ยนสีให้ดูนะคะ ช่วงนี้ก็เป็น Fall Time นะคะ ใบไม้เปลี่ยนสี สีสันสวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือ Tukta ขับรถไปรับลูกที่โบสถ์นะคะ เป็น preschool โรงเรียนอนุบาลนะคะ แต่ว่าให้ลูกเรียนอยู่ที่โบสถ์นะคะ ราคาถูกนะคะ ราคาถูกกว่าแบบว่า preschool โรงเรียนประจำนะคะ คุณแม่ไม่ได้ทำงานนะคะ ก็รายได้ไม่มีนะคะ ก็เลยต้องหาโรงเรียน preschool ที่ถูกหน่อยให้ลูกนะคะ อันนี้ใบไม้ก็กำลังเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ สีสันสวยงามนะคะ เข้า Fall Time นะคะ ต้นไม้หรือว่าใบไม้ข้างทางก็จะเปลี่ยนสี เปลี่ยนบ้างแล้ว แล้วก็ยังไม่เปลี่ยนบ้างแล้วก็มีนะคะ Tukta ก็เลยอยากเก็บภาพบรรยากาศสวยๆ มาให้พี่น้องดูด้วยนะคะ ถ่ายให้ดูวิวด้วยนะคะ ลูกชายสวยงามมากๆเลยค่ะ ไลชา Hi, gonna say hi. ไลชา Hi ไลชา <laughs> Hi ลูกชายกิน cheese stick นะคะ ถ่ายเพื่อนๆดูวิวบรรยากาศด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ไฮไลชา รับลูกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปพร้อมกันให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ เดี๋ยววันไหน Tukta มีโอกาสนะคะ จะไปถ่ายรูปพร้อมกันใหญ่ให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแบบพร้อมกันนะคะ ถ่ายให้ดูลูกละ 4.5 เหรียญ <laughs> หน้านี้ fall time เป็นหน้าพร้อมกันแล้วก็
The pumpkin is on the tree.
ดอกไม้ จะสวยงามมากๆเลยนะคะ
The pumpkin.
เอ๊ะ you want to นะคะ You stay around there, okay? Hi, Elisha, you sat right there. Elisha. <laughs> Good boy.
<laughs>
โอ้โอ้ฝรั่งเขาไม่ค่อยถ่ายรูปกันนะคะ
I can't walk.
อะไรครับลูกอุ้ยดอกไม้สวยงามมากๆเลยค่ะดูสิถ่ายเพื่อนๆดูดอกไม้ด้วยนะคะ อันนี้อยู่ที่ห้าง Dutch Way นะคะ See pretty flower. ว้าว เนี่ยค่ะ เห็นอะไรสวยๆก็อยากเอามาแชร์กับเพื่อนๆนะคะ อันนี้ดอกไม้นี่ชื่อว่าดอกมัมส์นะคะ ดอกมัมสะกดคนละอย่างกับคำว่ามัมนะคะมัมส์
<sighs>
เนี่ยค่ะอุ้ยสวยงามมากๆเลย
Are those dandelions?
No, that's a mom's flower. You see?
A sunflower?
อุ้ยสวยงาม
What a sunflower?
อันนี้ก็พร้อมกันใหญ่นะคะ
Pumpkin?
Pumpkin, big pumpkin ลูกใหญ่ไปเลย
A giant one.
A giant one.
Is that a watermelon box? Or a pumpkin box?
มีแต่สวยๆเลยนะคะ
Mom?
นี่ค่ะดอกไม้ก็สวยงามเดี๋ยว Come on Elisha นะคะพร้อมกันหลายแบบหลายชนิดนะคะ Hi. <laughs> Ooh, you see, I like this color. อันนี้ แบบเล็กๆก็มีนะ
No, no.
Water or what? Milk? Get milk.
Chocolate milk.
Are you sure you can drink that? Well, maybe orange juice there.
Yeah. This.
Okay then.
I
<laughs>
Is this chocolate milk?
Mm-hmm.
Can
พาลูกมากินอะไรชา come on which
Where can I put it?
เพราะมีที่นี่ที่เดียวนะคะ ที่เป็นแบบว่าขายตักขายแบบนี้ที่ Dutch Way นะคะ So what do you like to eat? Would you like to eat, Elisha?
Wait, no, I said that.
โอเค เดี๋ยว Tukta จะสั่งอาหารให้ลูกชายนะคะ นี่ก็ได้อาหารให้ลูกชายแล้วนะคะ
Hey,
ก็มีไก่
don't touch my chicken, okay?
โอ้ยจะเป็นเพิ่นคัก โอเคลูก โอเคลูก ก่อนอะไร say สวัสดีครับ Say bye bye ลูก say bye bye ยังไง Tukta ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ See you next video. Bye bye.